เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แหมก็ตั้งแต่ที่ผม ไปเริ่มดูคลิปที่ผม cast นั้นรู้สึกว่าไมค์ผมเฮี้ยมากเลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนไมค์เอาละกันนะ โอ้ยเฮ้ยลายเยอะว่ะเฮ้ย เออสวยดีช่างแม่งอะไรนั่นแหละ สีก็จี๊ดจ๊าดดี แบบนี้แล้วกัน เอานี่ทำไม เอานี่เลย นี่ด้วย ตื้อดื้อเอาเต็มละ ปืนแม่งเท่ผ่านเลย โอเค กลับมาใหม่นะเมื่อกี้คอมเป็นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค มา ดูระเบิด โอเค มีคานนี่ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ช่างแม่งกูเอาคานเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเท่ดิ มา สตาร์ทเลย เมื่อกี้คอมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ใครวะเนี่ย อ๋อ
I got you, kid.
วูด
You're okay. Well, it took a second because I thought you weren't gonna make it.
นายโอเค ไหม หนู รู้สึกว่าวูดนี่จะเป็นพ่อบุญธรรมของเรานะครับ หลังจากที่พ่อแท้ของเซกชันตาย นะฮะ นี่เป็นเซกชันตอนเด็กนะ หรือว่าเดวิดเมสันนั่นเอง
Dead don't suffer.
แก่มาก
And I still here.
นี่วูดในอนาคตนะ
You suffer with me. Got a plan for you, kid. He's been working it for 30 years, and he's counting on you.
เขามีแผนสำนายหนู
Coming after him. Wait.
อ๋อ ก็คือเมเนนเดสนี่วางแผนเกี่ยวกับเดวิดตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วแล้วนะครับ เป็นแผนที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน เอ้ย ซ่อนเงื่อนพูดผิด ไม่แห่
This guy, he knows every angle, every move you're gonna make.
รู้สึก เป็นที่โรงพยาบาลนะเนี่ย
He's gonna take out 20 or 30 man people.
ทีนี้
That's my quarterback.
โอเคปรับไม้นิดนึงนะฮะ
It's about as
ไม่เห็นช่วยเลย
you can find.
<laughs> มันฆ่าพ่อของฉัน
There's a clean shot with that guy. Hey!
เฮ้ย
What the fuck?
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นที่พามาน่า
I was pretty sure we got it.
ช่างแม่งสกิปไปแม่ขี้เกียจแปล คือรู้สึกเราตอนนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของเดวิดเมสันนะ ขอให้ตอนนี้ทุกท่านตั้งใจดูนะฮะ นี่เป็นวูดนะครับ รอเลยอะ ดูตัวเองครับ อ้าว เฮ้ยทำไมไม่สะท้อนวะ อะไรวะ สึกอยู่ในวันคริสต์มาสนะครับ
Mason.
เมสัน
What?
วูด
Good to see you, friend. You too, Alex.
ดีใจที่เจอนายนะ เหมือนกันเล็ก เมสันเสียงโคตรโหดเลย
I'm back.
ไปด้านหลัง
So fucking pissed.
รู้สึกมีลูกนะฮะอ๋อ <laughs> คือจะมากินเหล้ากันนะฮะแล้วก็มีลูกแม่วันคริสต์มาสรื่นเริงเหลือเกิน ข้ามรั้วไปได้ไหมเดี๋ยวขอไปหาอะไรเล่นแป๊บ มา ออกมาเดินเล่นตรงถนนดีกว่ามา แม่ โอ้ย เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง ไหนบ้านคนอื่นด้วยเอาสวัสดีน้องสาว น้องสาวพวกเนี้ยผู้ชายตัวลำปีเลย อ๋อมีนมก็คือผู้หญิงนะครับ นะเฮ้ยแต่คนอ้วนก็มีนมนะ เฮ้ยเราจะบุกลุกบ้านคนอื่นเอานะครับ <laughs> ไม่น่าเดินเล่นเลยโอเคกลับมาใหม่นะโอเคไม่ติดเล่นละ แม่ นะฮะ เราจะมาแบบกินฉลองแบบทหารนะแบบลูกผู้ชายชาตรีนะฮะแม่อ้าว
Come on, Frank.
กูมาแล้วนะเฮ้ยโอเค เล่นพ่อเตะแม่งไง นะฮะ
Hey guys.
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยว่าไง
Yeah, grab a sports bag.
MC โอเคเรียกเขาว่า MC แล้วกันนะฮะ แม่
Wife doesn't seem too happy.
โอเค มีอะไรไหมเนี่ย
Invasion, did you? No. Seems like I'm the only one that didn't. She heard it from Jacob's wife,
อ๋อก็เอากระเป๋า
and Steve's, and Will's.
นะครับ
Can you imagine how that guy
ตอนนี้จะพูดเบานะเพราะไมค์ผม เสียงดังมากปรับเสียงไมค์ไม่เป็นด้วย
Why the fuck are we killing Huh? For all that shit he pulled in Nicaragua?
เอ้ยลืมแปลเลยเฮ้ย
Higher ups are sick of skin
โอ้
This shit
ตอนนี้สายตาผมจับจ้องไปที่ลูกนะครับ
Manuel Noriega, henceforth known as the Objective False Prophet. It's a standard grab and smear operation.
เขาคุยเรื่องภารกิจนะฮะแบบทหารชาย
Destroys public reputation
ชาตรี
and minimize the chance of any uprisings in his name. The invasion will draw attention away.
ไปเฮียกูฟังรู้เรื่อง ซับไม่ช่วยอะไรนะครับ แต่ผมก็ยังอยากดูซับแปลในใจนะฮะ
Come on, walk you guys out.
มาเพื่อนเราจะไป เดินเล่นกัน
Thanks for beer, right?
ขอบคุณสำหรับเบียร์นะ MC เรียกเขาว่า MC แล้วกันนะฮะ เดินมันก็เท่เลยดิ มาครับเดินตีคู่ก็ เท่ได้
Liberty of looking over some of your old case files. All that shit was
เมสันนี่ ขับรถทหารมาเลยนะ
You really get brainwashed by the Soviets? They gave it their best shot.
เดี๋ยวเลยดิ เฮ้ยใครวะ มาฉีดสเปรย์เล่น แม่งเลย
Just kidding.
<laughs>
Yeah, I guess you're right.
เอา
Welcome to Panama, boys.
Welcome to Panama เพื่อน อะไรวะ
The mission was good. Planning good.
ภารกิจกำลัง ดีแผนก็
The only piece that didn't fit was Hudson and the comlink running the show.
ดี
Just felt off. Even on the way in. Like, I felt it. It was gnawing at me. I just
เสียงนี่แบบ
didn't look at it.
ฮัสซัน
We're going ahead of schedule.
นี่เมสัน ไอ้นี่อะไรนะฮัสซัน เอาฮัสซัน อ๋อเออลืมไป ฮัสซันนี่อยู่ในอดีตนะผมนึกว่าฮัสซันอยู่ในอนาคต <laughs> ลืมเลย เย่ว่ายน้ำนะครับแบบทหารชายชาตรีนะฮะ โด
Mason, we're in.
MP5 โคตรเท่
SEAL teams will secure the airfield and PDF Central HQ to prevent False Prophet's escape.
MC นี่มีสันเรามาข้าง ในแล้ว ไปตาม วูดไป
I'll provide overwatch from your position.
เอ้ยนั่นอ๋อเราครั้งนี้เรารับบทเป็นวูดนะครับต้องตามเมสันไปนะฮะ
You didn't tell me. Good luck, Mason.
มีมีด
Night out.
Take him, Woods.
เราจะไป take down มันครับโจนไป คว้างมีดอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยคว้างมีดดิคว้างดิเฮ้อ เรียบร้อยอ้าว มันยิง flare แล้ว ล่อมันเลย ไป เล่นแบบมืออาชีพหน่อยนะครับอย่าตายบ่อยนะฮะเดี๋ยวคนไม่ให้เฮ้ยเฮียระเบิดใครเดี๋ยวไป <laughs> โอเค อุ้ยยิงไข่เลย ไปไหนอะนำไปดิ อุ้ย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  ต้องพยายามก้มไว้นะฮะ ตาต้องไวหูตาต้องไวนะฮะ ตายเกลี้ยงอุ้ยนู่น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 เอ้าเฮ้ยยิงเมสันนี่ กูก็ลองสะพุนเลยแม่ไป เอาไปไหนต่อไปดิกลัวอะไร ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัว
It's McKnight.
เฮ้ยเฮียอะไรวะอุ้ย
PDF units
แหมมันตึกถล่มด้วยนะฮะ
Golf is walking into a trap.
ตอนนี้เราก็ใช้ MP5 ไปก่อนนะฮะ
Comms are bugging out.
เฮ้ยอะไรวะอึ๊บกระโดดไป
Wait.
เปิดกล่อง
CIA's watching you.
มา หัวปลีแน่เลยเอาอะไรวะน่ะ กระป๋องตาแม่สามสามแม่ครัว อ๋อกดหนึ่งแล้วกด ชี้ไอ้นี่ มันคืออะไรวะ
Request ceasefire, we clear the rooftop.
มันคืออะไร ไอ้ห่ากูงงไปเถอะไป แล้วมันก็ระเบิดมันคืออะไรวะสะเก็ดอะไรพุ่งมา เราจะลองทดสอบกับพวกนี้นะฮะ เอ้ย หาที่กำบัง ยิงมันดิเมสัน
Focus on supporting the SEAL.
เพราะว่ามี sniper คอยช่วยเราอยู่นะครับแม่ นี่เรากำลังสู้กับใครอยู่วะเนี่ย ไม่ค่อยดูในเรื่องนะยิงแม่งเดียว เอาเฮ้ย อ๋อเมสันอ้อเปิด ไป คว้างไป เฮียไม่รู้อ๋อมันเป็นกระสุนปืนเย็ดโดไฮเทคจัดอะ นี่ขนาดอยู่ในอดีตนะเนี่ย ใช้อะไรอยู่เนี่ยมีอุปกรณ์เยอะชิบหายเลย เปิด เปิด อ๋อ มาใส่ชุด อ๋อชุดเกราะนะฮะแม่ ไปวิ่ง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  มึงเต็งเพื่อนกูทำไมเอาเมสันนี่หว่า โอ้ยยิงแม่งสักเกือบหมดแม็ก อะไรอะไรอะไร หมดยัง อะไรล่ะ อุ้ยโอ้ยมึงจะล่ออะไรเอ้ยเฮียอะไรนะ มึงตุ๋ยกูทำไม โอเคมาเอาใหม่เอาใหม่ตัดมาเฮ้ย มันจะมีตัว RPG มานะฮะผมรอแล้วนะ มึง เคลียร์ไหมหรือไม่เคลียร์ อะไรมึงล่ะ นี่แน่คว้างระเบิด ฟันแม่งเลยเฮีย หมั่นไส้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะเอาเฮียใครเนี่ยมึงอย่าเตะกู โอ้โหเมสันมันไม่คุ้มกันเลย ไม่คุ้มกันเลยแหม อ้าวนั่นเพื่อนนี่หว่า เอ้ย <laughs> part นี้กูยิงเพื่อนบ่อยเหลือเกินนะฮะเปลี่ยนไปใช้ M4 บ้าง เฮ้ยเฮียตัวเฮียน่ะ ก็มึงหล่อมึงขับรถมามึงหล่อเหรอฮะ เดี๋ยวเรามีเขาเรียกว่าไงนะ นี่เนี่ยหัวปลี นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เรายิงไปก่อนปุ้ง อัดแม่งเลย เยอะนี่เอาระเบิดไปเราเอาระเบิดไป นี่เนี่ยเอาไปให้หมดมีอะไรใส่หมด วิ่งระเบิดใครเอาคืนไปไม่รับคืนสินค้านะครับ หมดยัง
Mason. It's Hudson.
โอเคหมด ยิงขาแล้วการตัดกำลัง
We have confirmation on location of False Prophet.
อุ้ย อะไรแล้วน่ะควันขโมงนี่
Adelina Hotel, room 225, move to secure. Hudson out.
ขโมงชงเชง อุ้ยอุ้ยใครยิงก็ยิง
I have visual. Multiple targets outside the hotel.
ไม่เยอะชิบหายเลย แล้วเรามาแค่2คนเนี่ยนะ อ๋อมีสไนด์ด้วยนะฮะแม่ คว้างแล้วคว้างแฟลชไปเฮ้ย เอ้า กูคว้างอะไรไปวะเนี่ย เดี๋ยวคว้างไปเสียของชิบหายเลยไประเบิดยังมีน้อยๆอยู่ โอ้โห sniper มี snipe คอยคุ้มหัวเราอยู่นะครับ โอเคเคลียร์ โอเคทางคุณสะดวกแล้ว ตอนนี้เราไม่มีศัตรูแล้วอ้าวเฮ้ย ไม่ติดแล้วแหละ เอ้า เมสันงงแล้วเมสันเป็นแล้วเนี่ย
P25s upstairs and
เมสันสตันแล้วอุ้ยว่ายน้ำแป๊บเอาลงไม่ได้อีก ไป อันนี้กระสุนก็จะหมดแล้วนะฮะ กด7เพื่อใช้กด5อันนี้ก็ไม่หัวระเบิดเหรอ อ๋อ มานี่
Woods.
พอไหมวุฒ
Let's do it.
ลุยเลย คว้างเลยคอยแฟดเข้าไป รอแม่งเลยโอ้ยเอ้าใครวะเนี่ยมึงเอาไว้ต่อย เอื้อเอาหัวโคก เอาใครวะเนี่ย
Give me a reason to blow your head off. Come on.
ใครวะเนี่ยหน้าบาก นายทำอะไรอ่ะ
Still under investigation. This is not a deal.
นี่มันไม่ใช่
Call your boss.
นี่มัน อะไรนะ โทรหาเจ้านายนะแน่ ต่อยแม่ง หน้ากดตีนแล้วกัน มา มันไส้เหมือนกัน
Put your ass in the chair.
นั่งบนเก้าอี้ ดูหน้ามัน
It's Mason.
สัน นี่ เมสัน
Go ahead, Mason.
False Prophet secure.
ชื่อมันก็สันๆกันเลย
Begin to extract.
No, negative. Stand by for new tasking. Objective False Prophet has intel on a priority Nexus target. Escort him as PC to alternate location for prisoner exchange. More to follow.
คือแปลไม่ได้อะ
Precious cargo my ass.
Nexus target? Who's more important than this asshole?
เป้าหมายต่อไปอะ
Yeah, I don't like it either, but let's just get this done. We're burning too much time. He even has people in the CIA.
Fucking Kravchenko.
ฮะ
Remember what he said in Afghanistan?
อะไรอยู่ๆก็มีเสียงกระซิบเข้ามาไอ้ยายยายยาย
What the hell's going on here, Woods?
The mission was snatch and grab. Fucking Hudson gets on the radio. Says that Noriega is not the mission. It's a handoff. It's a prisoner swap. And right fucking then I should have known.
สื่อเขากำลังด่าฮัส สันอยู่นะครับ
Then and there. I should have known right then and there. Like, what the fuck is wrong with me?
เฮ้ย ใจเย็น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 
Just take it easy. Just take it easy.
เฮ้ยใจเย็นแฟรงค์
Hudson.
อีเหี้ยฮัสสันนั่นนะ
I should have smoked him in now.
ฮัสสันเหรอ อ๋อรู้สึกว่าเขากำลังด่าฮัสสันกันอยู่นะฮะ เอามา เจอกัน part หน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับเอ้ยไม่ต้องสวัสดีหรอกรวม part ไปเลยแล้วกัน มาดูต่อ อือหือมึงกำลังเตะเขายังเมามันอือหือเตะ อือหืออัด
Easily better than
เตะต่อโอ้โหมันน่วมแล้วมั้งเนี่ยมันยังจะเตะต่ออีก
Take him down.
แถวนี้แม่งเถื่อนนะเถื่อนไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้โอ้โห นี่แน่ไอสัตว์นี่แน่
Shit, bastard!
นี่แน่ รอแม่งเลย
Get out of here! Go back to your home! Stay inside!
Mason, do you still have the precious cargo?
เราจะ ไปไหนนะ
Affirmative.
Proceed to the army checkpoint beyond the slums. You'll be directed to the Nexus prisoner exchange site.
กระสุนเต็มอย่างนี้ค่อยดี หน่อย คุมหัว โอ้ อ้าวโดนด้วย
The slums are a war zone.
I must be allowed to protect myself.
นี่แน่ นี่แน่ เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตู
That's an order. Hudson out.
ดูดิมีไอ้นี่ด้วยครับ อะไรเอา
What are you doing?
เตะแม็ก
You asked for a weapon. You didn't say anything about ammo. Better for all of us if no one recognizes.
มีปืนพกให้มันด้วยปืนอะไรวะ M1911
Move!
เดี๋ยวนี้ไป มันก็ไปสิวะ
I'll keep Noriega in check.
ไม่มีอะไรเลยอ๋อบิช นี่แน่
U.S. forces are pushing into the city.
อ๋อนั่นเพื่อนเรานะฮะไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห วินาศสันตโลอุ้ยเฮียเนี่ยโอ้ my god อยู่กับเพื่อนเนี่ย
We got infantry all around.
โอ้ยโอ้ย
Stay in cover.
อ๋อเฮ้ยเพื่อนหาย โอ้ช่างแม่งเหอะ แม่งวินาศสันตโลหมดแล้วไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ที่เราต้องไปไหนเนี่ยเอาอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวตอนเย็น อยู่คนเดียว <laughs> เพื่อนหายช่างแม่งรอหมดแล้ว อะไรมึงล่ะ เฮ้ยนี่อยู่คนเดียวจริงๆนะอุ้ยเหี้ยเอ้ย มาไปเลย เอานู่นไงนู่น อุ้ย ใช้ M4 ได้ยิงไกลได้ นี่แน่ นี่แน่ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยใครยิงกูมึงใช่ไหม อ๋ออุ้ยเจอเพื่อนแล้วอู้แม่งกว่าจะเจอ นี่ถ้ามึงจะอุ้ยเหี้ยใครวิ่งมามึงจะรอดเหรอฮะไม่รอดหรอกคำตอบคือไม่รอดนะฮะ
Stay right in the zone.
เอาแค่มึงอยู่บนคำจะรอดเหรอเอานี่ไป อ้าวมาแม่ง
Push through!
ไป
Don't get bogged down!
เอาได้มันอยู่ในนั้นใช่ไหม
Keep moving!
เอาไป เด้งอีก อันนี้ไปเลย
Your checkpoint should be just beyond it.
บงวงวงวง ไม่ได้ช่วยเลยเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วเราก็ไม่โดนเลยนะแม่ อะไรที่เป็นฟุกมากอุ้ยโดนแล้วเนี่ย ไป อุ้ยเฮียเอ้ยมือเฮดช็อตไอ้สัส อัดหน้ากูซะ มึงทำเพื่อนทำไมอ่ะโอ้รอบหมดแม็กเลยอ่ะ เอาอะไรวะน่ะเละเทะหมดแล้วนะ อุ้ยเอาระเบิดไปไม่รับคืนสินค้านะครับ คนเยอะๆแบบนี้ต้องเฮ้ยเยอะๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันเปล่าฮะ ฟันแม่งใครวิ่งเข้ามา ช่างแม่งกูไปละสู้ไปแล้วกันนะครับแหมไม่ยุ่งนะฮะเราจะไม่ยุ่ง เอานี่กูเข้ามาในวงล้อมศัตรูเลยกลับกลับกลับ อุ้ยอุ้ยมี sniper ด้วย นี่เนี่ย โดนด้วย Let's go bitches fuck you bitch อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว fuck you bitch โอเคไป น่ากลัวจุงเบย sniper เฮ้ยมันด่าใน multiplayer นี่หว่าก็ว่ามันคุ้นๆเดี๋ยวว่างๆผมอัด multiplayer มาให้ดูกันแล้วกันนะครับไป ไปเดี๋ยวคลิปนาน เอาเฮ้ยพวกใจเย็นใจเย็นคนบ้านเดียวกันนะฮะโอ้ my god โอ้หนูวิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย โอ้ เอา low ammo กระสุนหมดแล้ว ไอ้เหี้ยตายหาเนี่ยเหี้ยเอ้ยเอาไปเลยให้ อ้าวรถระเบิดอัดอีก แม่ง มาต่อ นี่แน่ นี่แน่ เอา low ammo ไป คนมันก็เยอะเยอะ เอาเพื่อนอีกโอ้ยเมสันแม่กว่าจะเจอเพื่อน บาย บิชแม่งเลยกระโดดถีบ อ้าวมืดเลยจอดับจับดอไม่ใช่
Like a soldier.
เขาเป็นทหารที่ดี เอ้ยกูแปล
Don't you tell me that fat fucking slob took him out. Don't you tell me that.
You go down like that, kid.
นะเดี๋ยวเล่นเกมนี้เสร็จผมก็จะไปเล่นโปรเจกต์อื่นๆต่อนะฮะ
Puppets.
Place a fucking mess.
ไป
That wasn't much better before tonight.
กระสุน เต็มนั่นไงกาแล้วไปเติมกระสุนตอนไหนวะเนี่ย แม่
We're almost at the checkpoint. Just a couple more blocks.
กลัวอะไรวะ ไม่มีเหี้ย ไหน กลัว อะไรกูยิงชูแม่งเลย
Don't know what the hell's going on with compound.
อ้าว
Don't sweat it, Mason.
กระสุน ทะลุเข้าไป
Tess always screwing up. Shh, do you hear that? I hear it.
อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนเป็นไรอ่ะ
He's hurt bad, Mason.
อุ้ยอุ้ยเฮียเนี่ย อุ้ยไอแม่งเอาต่อยกูมึงคุยอะไรล่ะ ขอบคุณมาก มึงโอ้ยเป็นกับดัก โอ้ เอาระเบิดไปเอานี่ไป นี่ขว้างรัวๆ เรียบร้อย ออกมาเรื่อยๆเลยดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน part นี้นานเหรอเฮ้ย หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะฮะ ไปวิ่ง เฮ้ยเฮีย ตกใจเลยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ smoke แม่งก็บังซ้ำแม่งมองไม่เห็นเลย นี่ ดุม เอ้ย ดุม ไม่โดนเลย อ๋อกูได้อะไรแม่ง เอาเมสันเฮ้ยใจเย็น ไปขึ้นไป สรุปเมื่อกี้เราเฟี้ยงอัดระเบิดของเราเองนะ อ้าว เออ มาขึ้นมา แม่ช่วยตัวเองไม่เป็นไงวะ <laughs> เอ้าชกมันทำไมวะ
This point on, you don't even fucking breathe unless we say it's okay.
อ๋อเมื่อกี้มันต่อยเพื่อนเราไอเนี่ย สัตว์ มันลงโลกซะ <laughs> เยี่ยม
No. We've already been.
นรก เราก็ยังจะไปแล้วโอ้ยมุกนี่มัน โอ้ my god อะไรวะเนี่ยโอ้ อุ้ยกระโดด อะไรวะ <laughs> อุ้ย ฉากนี้วิ่ง เอ้ยรอคนไทยด้วยไปเอ้าเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยทีวีอะไรดับไฟเอ้าทีวีเสือกอื่นอีกไปวิ่งวิ่ง เมื่อกี้อะไรวะนะจู่ๆก็มีระเบิดมา ตกใจเลย ไป ผมจำฉากนี้ได้นะตรงนี้จะมีเพื่อนเรานะ ภารกิจนี้แม่งโคตรนานเลยวะเฮ้ย
Hudson, where the hell have you been?
Are you at the checkpoint?
ภารกิจแม่งนานสัตว์อ่ะ
Sirs, your transportation is ready. This way, sir.
อ๋อเซลฟี่ใช่ ไหมเมื่อกี้ไม่ใช่ละ
Do you still have the precious cargo?
Yes.
เลยไม่ใช่เซลฟี่ตื้อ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 
Next
เนี่ยเขานั่ง
What's more important than objective false prophet?
หมดทุนนะฮะ นั่งหมดทุนกันอยู่ตรงนี้เอง เมื่อกี้กูยิงกันจะไปตายไม่ไปช่วยกูเฮ้ย
You have to trust me, Mason. You have to. Hudson out.
เออ
Push.
อุ้ยนานครับกว่าจะจบภารกิจนี้ภารกิจนี้ยาว
You take care of your unit and get you guys home safe.
Roger that.
That's not how it is. But you, it's fucked. Soldier.
ฉันคือทหาร
I take orders and get shit done.
ฉันรับคำสั่ง เพทหารนี่ต้องรับคำสั่งนะฮะ ห้ามขัดคำสั่ง
They're moving to the roof of the south building.
ก็คือทหารเนี่ย เขาสั่งให้ ไปตายก็ต้องไปตายนะครับเห็นพ่อผมบอกอยู่
Fuck you, Tom!
ทหารสั่งอะไรก็ต้องทำหมด
This way, everything is ready.
เอ้ยทางนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ยืนมองเลย โอ้
No one must know I betrayed him.
Him?
เขา
Hudson, who is Nexus target?
ฮัสสัน
Hudson!
ฮัสสัน
It's him, Woods.
นั่นแหละเขาวู ด
Nexus target is
นั่นแหละ Nexus Target เป้าหมาย
Raul Menendez.
You should have told us, Hudson.
Menendez
You should have told us.
We are ready.
เราพร้อม แล้ว
Bring him out.
They're bringing the son of a bitch out.
Confirm visual.
ฉากนี้นะฮะ โอ้ย
End this now, Woods.
ไม่อยากยิงเลยยิงเดี๋ยวนี้วุฒ
Take the headshot.
ไม่อยากยิง ทางแม่งโป้งดูเรื่องยิงแม่งเลย ไม่อยากยิงเลยเดี๋ยวค่อยเฉลยแล้วกันนะว่าคนที่เรายิงไปคือใครนะฮะ โหเพลงเร้าใจอีกแล้วเรื่องระทึกอีก แล้ว
What do you mean he's so smug about it?
เฮ้ยทำไมมันดูแปลกๆอ่ะ
What the fuck is going on?
เอ้ยมันเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย แม่งเพลงดูระทึกชิบหาย
What's going on here?
เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น วิ่งอะไม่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 
No.
ไม่ไม่ คนที่เรายิงไปนั่นก็คือ เพื่อนรักของเรานั่นเอง
Mason!
เมสัน แม่ง
You bastard!
ไอเวนเอ้ย เออโดนยิง ขาหักเลย
Fuck!
เมเดนเดส
Menendez!
เมเดนเดสแม่ง โคตรโฉดเลย อย่า ขอร้องอย่ายิงโอ้ เห็นแล้วเจ็บแทน เอ้ยปืนกูขอเถอะ โอ้ย thank you อุ้ย นึกว่าจะมีน้ำใจปล่อย โขกเฮดบัตหัวแข็งชิบหาย สรุปแฟรงค์เนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อของเดวิดนะครับ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้นั่นเองเป็นการจัดฉากขึ้นมานะครับ แรกๆดูฉากนี้นะผมนี่น้ำตานี่ซึมเลยแม่งซึ้งชิบหาย
Best friend Alex Mason is dead.
เพื่อน
By your own.
love ของมึงลิกมิสันตายหาแล้ว
Do you understand why?
นายเข้าใจไหมว่าทำไม
Because you must suffer as I have suffered.
เมนเดสลงจัดฉาก
Now, one moment, stop. You, Woods,
นายวูด
or David.
ดาวิ
Make a decision now or
นั่นคือเมสันนะฮะเดวิด
Woods,
วูด
I can't.
ฉันไม่สามารถ
I have two kids.
ฉันมีลูกสองคนอ่ะ พวกเขา
Fuck!
เหี้ยโอเค ทำมันยิงเลยทำเลย ทำมัน สั่งขอให้ ขอมาก็จัดให้ น้องกล้าขอพี่ก็กล้าให้ โอ้ ลูกช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอก เมสันก็นั่งหงิกเอ้ยเดวิดพูดผิด โอ้เจ็บแทน เรียบร้อยปิดชีพ อะไรปิดชีพเนี่ย สร้อย ชีวิตนาย
Will be consumed by absolute loss.
มันใกล้จบแล้ว เนียนเดียแม่งกวนตีนชิบ หาย
Then and only then will you understand what you have done to me.
โอ้สร้อยเอาปาดคอเหรอเฮ้ยมึงห้อยพระอยู่เนี่ย <laughs> เอาพระออกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวบาดคอตัวเอง
I will not kill you, boy.
ฉันจะไม่คิวนายหนูเอ้ยฉันจะไม่ฆ่านายหนู
Not like Woods.
ตอนนี้ก็เหมือนกับบูธอะ
You will suffer with me.